Ja.
ครับผม
Hat er mich selbst gepumpt, weil die
อันนี้ก็ บรรยากาศโดยรอบๆนะครับผม ถ่ายเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้พามาชม น้ำตกกัน แต่น้ำตกมันก็แห้งหมดแล้ว พามาชมน้ำ แต่นี่มีปลานะครับผมปลาตัวเล็กๆอยู่ น้ำตกมันแห้งหมดแล้ว น้ำก็ไหลลงไปน่น น่าจะออกทะเล มีปลาอยู่กับปลา วิวทิวทัศน์สวยๆงามๆนะครับผม ต้นไม้ก็ร่มรื่นดี มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ สวยงามครับ
Lianen sind das.
ครับผม ก็เก็บ ทุกช็อตให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ดูต้นไม้นะครับผม ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยร่มรื่นดีครับ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นช่วง ดูฝนฤดูน้ำหลาก ตรงนี้มีแต่น้ำนะครับเต็มหมดเลยนะครับ อันนี้มันแล้ง น้ำก็แห้งหมด นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม